ขาวติดสติ๊กเกอร์ไว้แล้ว12 ปีนี้ก็13พอดีแล้วเซนเนาะ ติดมาแล้ว ไอเซแม่งไม่ยอมพูดเลย
ไปอาร์ตวิ่งไปเอ้ยไปวิ่งไปพัดวิ่งไป โอมมาโอมเชี่ยโอม วิ่งไปตรงชุดดำอยู่อะแหละ แล้วทีนี้พอวิ่งหัวโค้งพูดเลยพวกแกวิ่งตามเลยนะวิ่งเลยหัวโค้งไปหน่อย
รถเป็นไหนวะ
โอ้แม่งโคตรเท่แม่งมีรถขับผ่านด้วยแม่งมันจริงมันจริง พวกแกมายืนด้านหน้าพี่นะเว้ย พวกแกมายืนด้านหน้าพี่นะเว้ย พวกแกมายืนด้านหน้าพี่นะเว้ยมายืนด้านหน้าพี่ โอมหยุดโอมหยุดโอมหยุด โอมค่อยๆเดินมาโอม แล้วให้พวกมันมาเดินมาด้านหน้าพี่
ไอโอมมันจะฉี่ทำไมวะ
หยุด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 โอมหยุด พอพี่ต่อยหน้าแล้วโอมวิ่งเลยนะ พอวิ่งไปถึงหัวมุมสถานีตำรวจแล้วเราก็หยุดฟาดกันเลย
วิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งไปถึงหัวโค้งนั่นแหละจนกว่าพี่จะบอกแล้วก็หยุดทืบเลย ไปไป
กูลืม อาร์ตอย่าเพิ่งฟัน
มั่วเลยอะ
เฮ้ยพอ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  พอพอ
วิ่งวิ่งวิ่งตำรวจมา
หยุดพวกเราหยุดพวกเราหยุดพวกเราหยุด
ตำรวจมา
เฮ้ยมันไม่เจออะ
เฮ้ยหยุด เออไม่เป็นไรหรอกเราเพิ่งเริ่มต้นไงรอบอันนี้รอบอาจจะเช
พี่ปื้มเอาเยอะออกไงอะ
F F
กด enter อีกที แล้วพวกแกยืนอยู่แถวนี้นะเว้ย พวกแกพวกชุดดำยืนอยู่เดินเล่นเดินเล่นทางไปบ้านพี่นะเว้ย เออแล้วเดี๋ยวพวกพี่จะขับ ไม่ทางเออเดินกลับทางปั๊มน้ำมัน
โอ้ดูเลือดผมเลยพี่ปื้ม
เออเออ พวกแกตีพี่ให้ตายเลยตีพี่ให้ตายเลย เฮ้ยโอมอย่าตอบโต้
ไอ้เหี้ยกูปิวเลยสัส ไอ้เหี้ยได้ก็กูมาขับผ่านได้
ทำไมพี่ปื้ม
เฮ้ย พวกแกเลยกลับไปปั๊มน้ำมันนะเว้ยแล้ว
พี่เปิ้ลผมว่ากระบอกมันสมจริงกว่านะ โอ้โหเหี้ยยัดไอ้คิงแม่ง
ไม่ไง ต่อไปพี่จะขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วพี่จะถือปืนนะเว้ยแล้ว หยุดกัน chopper ดีกว่าเท่กว่า
เล่นได้
เขาถ่ายหนังป๊อกันอยู่ทุย
พี่จะกลับ chopper มาแล้วเว้ยแล้วแกหยุดนะเว้ย พวกพี่ขับ
เยอะพอ
chopper มาพวกแกไม่มีปืนมีแต่ดาบใช่ไหมพี่จะใช้ปืนเอา
ไอ้เหี้ยคิงยัดแม่งเลยวะ
โอมโอมอย่าเพิ่งยิงนะเว้ย
ยัดแม่งละ10 ดาว
เอาไอ้เขี้ยมึงจะโดดออกทำไมวะ
มาพี่ต้นไม่อยู่เป็นหัวหน้าแก๊งแทน โจ๊ะโจ๊ะ
ต้นไปไหนอ่ะ
เนี่ยกำลังวิ่งมา มาแล้วมาแล้ว
ถ้าพวกพี่ยิงอ่ะบอกมันด้วยนะ พวกพี่จะหยุดกันนะแล้วพี่จะยิงอาร์นะเว้ยแล้วให้สามตัวนั้นวิ่งหนี
รถอะไรวะ
โอเคครับโอเคครับ
แล้วสามคนพี่ยิงกับอาร์ตนะแล้วสามคนไหนวิ่งหนีพี่จะหยุด พี่จะหยุด พี่จะหยุดยิงก่อนนะพี่ขับไปแล้ว ให้พวกแกอยู่เฉยๆแล้วพี่จะยิงไออาร์ตจนตายแล้วพวกแกก็ขับมานะเว้ย
ยิงผมตายเลย
เออ ต้องจอดรถก่อนจอดรถดูว่าแก ลงไปคุยยังไง
ลงลงหยุดหยุดหยุด นี่คือตำรวจเอามาสิ
ต้นมันฟันอ่ะ วิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งมั่ววิ่งมั่ว วิ่งวิ่ง
กูวิ่งไปอู่
ไม่เห็นวิ่งไปตรง เออวิ่งไปตรงปั๊มน้ำมัน วิ่งไปตรงปั๊มน้ำมัน
แล้วผมยังไงต่อ
ไปวิ่งไปตามน้ำมันพวกแกไปหลบหลังปั๊ม
ผมขับรถไปรับมันนะ
แล้วพวกแกไปหลบหลังปั๊มน้ำมันนะเว้ยไปหลบหลังปั๊มน้ำมันหลบหลังปั๊มน้ำมัน เชี่ยหลบหลังปั๊มน้ำมัน ไม่ใช่ตรงนั้นตรงปั๊มน้ำมันน่ะแล้วพี่จะปาระเบิดเข้าไป
เสร็จแล้วตำรวจก็มาใช่ไหม
แล้วเซฟต้องตายปะเนี่ย
เสร็จแล้วก็ตำรวจก็มาจับ ตำรวจก็มาครับ เฮ้ยทำอะไรกันหยุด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 
เฮ้ย
กูหยุดหยุด
ตำรวจมาตำรวจมา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันหยุดหมอบหมอบหมอบ ไอเด็กนรก หยุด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 สิเฮ้ยหยุด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยิงไอ้พัดมา
หยุดหยุดหยุดยกมือยกมือให้หมด
เฮ้ยไม่ถ่ายกัน ไม่ถ่ายตอนนี้เลย
ยกมือให้หมด
แล้วพัด เราเหลือกันรอดกันสามคน
พี่ปุ้มคิดอะไร
หยุดหยุด ยกมือขึ้นให้หมด ยกมือยกมือขึ้น ยกมือ ผมจะ CUM นะ
นั่งเลย
พี่ปื้มยกมือซะ
ครับเลย ยกมือยังไง
เดี๋ยวเลย ก็นี่ไงนั่นอ่ะเห็นป่ะที่ผม CS อ่ะ แฮนชู ยกมือยกมือยกเอวยกมือยกมือยกมือ ยกมือยกมือ เดี๋ยวไงต่อ
คณะแป๊บ
ต่อไปผมใส่กุญแจมือนะ ลงไปหมอบไปหมดเลย โอเคส่งคุก ผมต้องยัดนะ เพื่อไปอยู่ในคุกอะ
ยัดคนละหนึ่ง คนละหนึ่ง
SU8
ยัดคนละหนึ่ง
เล่นหนัง โอเค
เล่นหนังก็
แล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อยพวกพี่แล้วก็ปล่อยพวกพี่เดินไปขึ้นรถ
มอบมอบมอบ
แล้วปล่อยพวกพี่เดินไปขึ้นรถ
เดี๋ยวนะ U N C 4 4 C U F F 8
แล้วเซก็พาพี่หนี
6 1โอเค ยัดละ อ้าวรถหาย รถหาย เสกมารถตำรวจ โอ้โหเอารถกระเทมาเลยเนาะ ไม่มีรถติดประตูเหรอ ติดประตูเดี๋ยวเท่ก่อนนะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ย เฮ้ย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 บอส what to do
พวกซามูไรเฮ้ยยิงมัน
ต้อง ดึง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 ผมด้วย
ยิงมัน พอ
ใครขับฮอ
มาลองคัดก่อนแล้วเอาไปอัพ YouTube ดิ พั
เซฟมันขับเป็นไหมน่ะฮอน่ะ
ดก่อน พัด คัดก่อน
เลี้ยวตาย
เออ